บูสเตอร์ช่วยซิทอัพตัวช่วยดีๆ ที่จะช่วยกระชับหน้าท้องนะครับ ลดพุงหมาน้อย แถมยังเสริมแกนกลางลำตัวได้ด้วยนะ วิธีเล่นไม่ยากเลยครับ เริ่มต้นเนี่ยเราเอาเท้าใส่ไปในช่องตรงนี้นะครับ นี่ตามที่เขาให้มา ตัวนี้จะเป็นโฟมนุ่มๆนะครับ ใส่สบายมากเลย ใช้มือจับตัวบริเวณคานตรงนี้ แล้วก็ดึงขึ้นมานะครับ ให้อยู่บริเวณอกนะ แบบนี้นะครับ จากนั้นขาเนี่ยค่อยๆยืดออกไปนะครับ แล้วก็ค่อยๆ balance ลำตัวนะครับ ยกขาขึ้นมา แล้วก็โยกเลยครับ เกร็งหน้าท้องไปด้วยนะครับ ลักษณะนี้นะ รักษา balance ให้ดีนะครับ อึ๊บอึ๊บสำหรับมือใหม่นะครับ แนะนำทำแค่ประมาณ 15 ถึง 30 ครั้งก่อนก็พอนะครับ เอาว่าวันหนึ่งเนี่ยทำให้ได้ประมาณ 2-3 เซตก่อนนะครับสำหรับคนที่แข็งแรงแล้วนะครับ เล่นชำนาญเล่นเก่งแล้วเนี่ยลองขยับนะครับ ขยับไปสักประมาณ 30-40 ครั้งนะ วันหนึ่งเนี่ยเอาสักประมาณ 3-5 เซตนะครับ ถ้าไหวนะ ไปถึงตรงนั้นเลยยิ่งดีครับ ตัววัสดุเองค่อนข้างแข็งแรงเลยนะครับ ตัวด้ามจับตรงนี้เนี่ยจะมีความกระชับนะครับ เพราะเป็นโฟมนุ่มๆนะ จับนิ่มครับ จับสบายเลย ตัวยางดึงตรงนี้เนี่ยเหนียวหนึบครับ ให้มาถึง 4 เส้นแบบนี้บอกเลยไม่มีขาด ส่วนสุดท้ายคือโฟมที่เราเหยียบด้านล่างตรงนี้จะนิ่มนะครับ เหยียบสบายครับเนี่ยนิ่มๆครับ ก็เป็นอีกหนึ่งตัวช่วยดีๆนะครับในการกระชับหน้าท้องนะครับลดพุงย้วยแก้พุงหมาน้อยนะครับยะเนี่ยใช้เสริมสร้างแกนกลางลำตัวตัวเนี้ยบอกเลยว่าตอบโจทย์มาก ใครสนใจบูสเตอร์ดีๆนะครับตัวนี้ยะปักพิกัดร้านให้แล้วนะครับ อยู่ตรงนี้นะครับตะกร้านี้กดไปได้เลยครับ